โอกาสนี้บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัทและสระอย่าวจรจัรงาหลายได้พากันสมาทานศีลพากันสมาทานแบกกรรมฐานแล้วต่อแต่นี้ไปขอท่านหลายโปรดตั้งใจสนับคำการศึกษาซึ่งจะแนะนำในด้านอารหัตผล สำหรับภาคนี้เป็นภาคของอรหัตผลท่านนั้นหลายคงจะยังไม่ลืมว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปรัสว่าสำหรับพระโสดาก,กับพระสีทธาคามีเป็นผู้ทรงอาทิศิน่อมีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่ได้ว่าเป็นผู้มีความมั่นคงในศีล สำหรับพระนาคามีเป็นผู้ทรงอธิจิตนี่หมายความว่าสิลของท่านบริสุทธิ์ถึงสมาถึงสินแปดแล้วก็มีจิตทรงสมาธิมั่นคงถึงฌานสี่อย่าลืมว่าจริยาคือการของพระนาคามีท่านผู้ทรงความเป็นพระนาคามีนั้นจะมีสินแปดเป็นปกติ จะสมาทานหรือไม่สมาทานไม่มีความสำคัญผู้มีศีลไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องนั่งสมาทานกันทั้งวันทั้งคืนศีลที่มีจริงๆอยู่ที่ตัวเวน้นเราไม่สมาทานเลยแต่ว่าเราเวน้นที่เขาเรียกกันว่าวีรัตคำว่าวีรัตแปลว่าเวน้นเว้นจากความชั่วห้าประการที่ว่าผู้เป็นผู้มีศีลห้า เว้นจากความชั่วแปดประการชื่อว่าผู้เป็นผู้มีศินแปดฉะนั้นท่านที่ทรงความเป็นพระอนาคามีจะมีศิลแปดเป็นปกติเพราะว่าเป็นศินพรหมจรรย์เจนว่าพระอนาคามีหมดกามชันทะหมดความโกรธเพียบบัดและปฏิฆะคืออารมณ์ที่ไม่พอใจ อารมณ์ที่สนดุดใหญให้ไม่สบายเกิดขึ้นเป็นความขัดข้องไม่มีในพระนาคามีสำหรับพระอราหันต์เป็นผู้ทรงอธิปัญญารวมความว่าพระอราหารันต์นี่ทรงครบรีลก็บริสุทธิ์สมาธิก็ทรงตัวตั้งมัน่นปัญญาก็รอบรู้จริงๆ สำหรับการปฏิบัติเท่าที่ผมอธิบายมารู้สึกว่ามันเยินเยอะเกินไปแต่ว่านั่นเป็นแวนวแพ่งคำสอนวิธีปฏิบัติจริงๆนี่ไม่มีใครเขามุ่งประสูด,ดาธาทาคาณาคาเพื่อขึ้นต้นกันจริงๆก็มุ่งอรหัตผลกันเลยได้ว่าการมุ่งอรหัตผลนี่ เขาถือว่าอย่างเร็วที่สุดจิตจะจับไว้เเพาะประโสดาบันก่อนเป็นอันดับแรกเพราะว่าเป็นของง่ายความจริงการทรงประโสงดาบันไม่มีอะไรจะยากเพียงทรงศีลบริสุทธิ์ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์เราก็เป็นมนุษย์ไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าร่างกายเป็นมนุษย์ก็ถือว่ามนุษย์สเปโตคือร่างกายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นเปรตมนุษย์สติรรฉานโนร่างกายเป็นมนุษย์แต่ถ้าว่าจิตใจเป็นสัติไรฉานมนุษย์สนิยิยร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจเป็นสนัตว์นรกตายแล้วก็ไปตามนั้นคำว่ามนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูง หมายความว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ทรงศีลห้าหรือว่าทรงกรรมบทสิโดยเฉพาะอย่างยิ่งทันทีว่าผู้ใดทรงกรรมบทสิผู้นั้นมีความเป็นมนุษย์สมบูรณ์เพราะว่ากรรมบทสิเป็นทําให้เกิดให้ให้บุคคลเป็นเกิดเป็นมนุษย์เป็นอันว่าตอนนี้เรา,าพูดกันถึงอารหัตผลก็ขอย้อนต้นไปถึงปลาย อันดับแรกการที่เข้ามาเจริญพระกรรมาฐานก็ต้องใช้อารมณ์อย่างหนึ่งที่เราทิ้งไม่ได้แม้แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วท่านยังไม่ละพระอรหันตุกองค์ที่ทรงความเปี่ยอรหันและยังไม่ละนั่นก็คือสมถภาวนาสองประการ ได้แกนหนึ่งอนนาปานุสติกรรมฐานการกำหนดรูล้ลมให้ใจเขาออกเพื่อความอยู่เป็นสุขของเราเป็นการระงับทุกขเวทนาและลรูปบรการที่สองกายกาตานุสติสำหรับสมถะท,ทิ่เจรณาเห็นว่าร่างกายมันเป็นของสุขกรกโบโคกรกไม่ทรงตัว เรื่องการที่สามขอแถมนิดพระอระหันต์คนดีพระพุทธเจ้าคนดีไม่ลืมความตายตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนดาสมใจกับพระอนนท์ว่านันทะดูก่อนอนนท์เธอนึกถึงความตายวันละกี่ครั้งพระนอนนท์ลององสมเด็ดเพจพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ถ้าพระพุทธเจ้านึกถึงความตายวันหนึ่งประมาณเจ็ดครั้งพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอานันทะดูก่อนอนนนท์เธอนึกถึงความตายห่างเกินไปสำหรับตถาคตนี้นึกถึงความตายทุกลมให้ใจเข้าออกตอนนี้จำกันได้แล้วหรือยัง ว่าพื้นฐานที่จะทรงให้เราเป็นพระอริยเจ้าได้ต้องทรงสมรถะเป็นประจำนั่นก็คือหนึ่งอนนาปานุสติกรรมฐานการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเป็นปกติสองกายกะตานุสติเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ทรงตัว แบ่งแปรการสามสิองควบกาสุปกรรมฐานมีความสกปรกเป็นปกติเรือการดีสามนึกถึงความตายเป็นอารมณ์มีความรู้สึกว่าเราจะต้องตายเดี๋ยวนี้อยู่เสมอความประมาทมันก็ไม่มีเป็นอันว่าถ้าบรรดาท่านนั้งหลายทรงอารมณ์ทั้งสามแปการนี้ทรงตัว คำว่าทรงตัวท่านเรียกกันว่าเป็นฌานคำว่าฌานผมถือว่าคืออารมณ์ชินอารมณ์นี้ทรงอยู่เป็นปกติในใจของเราถ้าทรงอารมณ์ทั้งสามประการนี้ได้เป็นปกติถ้าท่านจะเป็นพระโสดาบันท่านก็เป็นได้ภายในเจ็ดวัน ถ้ามุ่งจะเป็นพระสิกขาคามีผมว่าไม่เกินสิบห้าวันถ้ามุ่งจะเป็นพระนาคามีผมก็คิดว่าไม่เกินหนึ่งเดือนถ้ามุ่งจะเป็นอรหันต์ผมว่าไม่เกินเจ็ดเดือนเป็นอย่างมากเพราะอะไรก็ลองคิดดูว่าคนเราถ้าลองคิดว่าเราจะต้องตาย แล้วก็มานั่งพิจารณาในด้านวิปัสสนาญาณว่าการทรงชีวิตอยู่นี่มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ใช้ปัญญาอย่าใช้แต่สมถะนั่งหลับหูหลับตากรรมยังค่มคืนย่างรุ่งโดยไม่ได้ใช้ปัญญาไม่ใช่การสัมผัสไม่ใช่ตไม่ใช่ตาสัมผัสไม่ใช่หูสัมผัส ไม่ใช่กายสัมผัสไปนั่งเงียบอยู่ในเขาลำนาป่าอยู่แต่ในห้องโดยเฉพาะก็คิดว่าจิตของตนบริสุทธิ์เพราะว่าไม่กระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่เป็นอนิธารมณ์ไม่ต่อสู้กับความจริงในที่สุดก็จะเป็นแบบท่านพระผู้ถูกควายเขาอ่อนควิด เมื่อเข้ามากระทบกับอารมณ์จริงๆแล้วมันก็จะทนไม่ไหวฉะนั้นการปฏิบัติจะเป็นด้านสมถะก็ดีวิปัสสนาก็ดีหวังเป็นผู้ทรงฌานโลก,กีก็ดีฌานโลก,กุตระก็ดีเขาต้องสู้กับความจริงไม่ใช่หนีความจริงฉะนั้นเราจะต้องมีอารมณ์สัมผัสอยู่เสมอ จะต้องไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าเราดีความเปอรหหนต์มีอยู่ตรงไหนอันดับแรกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้พิจารณาสกายทิทิความจริงตัดตรงนี้ตรงเดียวแห่งเดียวไม่ใช่ตัดที่ไหนสกายทิทิพิจารณาร่างกายคือขันห้า ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งสามอย่างนี้ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราเราไม่มีในขันห้าแสงขันห้าไม่มีในเราที่ว่าขันห้าไม่มีในเราเป็นลงกับสมถะคำที่ียกว่าตายสมถะเห็นว่ากายตายมีปสัสนายเห็นว่ากายพัง เราไม่มีอำนาจควบคุมกายให้ทรงตัวกายมันจะแก่เราห้ามแก่ไม่ได้กายมันจะป่วยเราห้ามป่วยไม่ได้กายมันจะตายเราห้ามตายไม่ได้เขาทำกันยังไงวิธีเขาทำเขาใช้ปัญญานั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่ นอนอยู่ทำกิจการงานอยู่มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าคนที่มีอริยาบทอย่างเราเราที่ท่านตายไปแล้วนับไม่ทวนในสถานที่ที่เราทรงจานั่งอยู่นี่เรายืนอยู่เราเดินอยู่หรือเราอาศัยอยู่ในสถานที่ที่ตรงนี้เคยมีคนตายแล้วสัตว์ตายแล้วนับไม่ทวน ถามว่าถ้าเราตายแล้วเกิดมันจะมีผลอะไรดูผลของการเกิดเกิดอยู่ในท้องแม่ก็ทุกออกมาจะท้องแม่เป็นเด็กช่วยตัวเองไม่ได้ก็ทุกเป็นเด็กโตขึ้นเป็นหน่อยทุกสิ่งทุกอย่างต้องอาศัยพอ่ออาศัยแม่อาการที่เราอาศัยท่านท่านมีเมตตาก็จริงแหละแต่ทว่า สิ่งที่เราปรารถนามันไม่ค่อยาสมหวังเราก็เป็นทุกข์โตขึ้นมาแล้วพ้นจากอกพ่อ,อแม่ก็ตก้องประกอบิจกงานหนักงานทุกอย่างเป็นปัจจัยของความทุกข์เรามีคู่ครองไม่ใช่ว่าเราจะเปลื่ยนความทุกข์เราก็ไปดึงออความทุกข์เข้ามามีลูกมีหลานมากเท่าไรทุกข์มากเท่านั้นเราก็แก่ไปทุกวัน ถ้าว่าเรายังดิ้นรนเพื่อการเกาะมันก็ต้องเกิดเกิดเมื่อไรทุกเมื่อนั้นเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์ยังดีกว่าเกิดในอบายภูมิถ้าเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตป็าสุรกายเป็นสตดรจฉานก็ทุกข์ยิ่งกว่าความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมก็พักทุกข์ชั่วคราวหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาทุกข์กันใหม่ เราก็พิจารณาไปว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่องเราร่างกายนี้โดยนำเอาสก,กายทิฐิกายะกะตานสติกสุภกรรมฐานมาควักพาความจริงว่าร่างกายไม่เป็นชิ้นเป็นอันไม่เป็นแท่งทึบร่างกายนี้แบ่งแปลการสามสิบสองเต็มไปด้วยความโสโปรกโสมมเป็นสิ่งโสโครก ถ้าเราระประนาในการครองคู่มันเป็นสุขและเป็นทุกข์เราอยู่ตัวคนเดียวเราก็เป็นทุกข์ถ้าเรามีคู่ครองเราก็เพิ่มทุกข์แน่ใครบ้างที่จะเป็นที่พึ่งของเราไม่มีแต่ขืนไปดึงเอากิเลสโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาก็มุ่งเอากิเลสใหญ่ หันก็มาดูราคะความรักในระหว่างเพศจุดไหนบ้างที่เป็นของสวยระหว่างเพื่อนในเพื่อนระหว่างเพศไม่มีน่่มีใครทรงตัวในความเป็นหนุ่มเป็นสาวบ้างไม่มีคนแก่เราอยากจะแต่งงานด้วยไหมอายุสักแปดสิบปีหนังก็ยน่น หน้าก็ตกกระผมหงอกฟันหักตาขาวโหลล้างโกทำอะไรไม่ไหวไม่ไหวอยากจะแต่งงานด้วยไหมถ้าเราไม่พอใจคนที่มีสภาพอย่างนี้ก็จงนึกว่าเราก็ดีคนที่เราคิดว่าจะแต่งงานด้วยก็ดีถ้ามีอายุถึงปานนั้นแล้วเราจะหลีกเลี่ยงได้หรือเปล่าใช้ปัญญาพิจารณาดูให้ดี ตอนนี้เป็นตัวปัญญาแล้วก็มาตอนโลภะความโลภนีย่ยลืมนะคนถ้าเป็นพระอริยเจ้าหรือว่าท่านหลายปฏิบัติตั้งแต่ฌานโลกีขึ้นมาถ้าอารมณ์จิตเริ่มทรงฌานเนื้อก้าวกนเป็นประสูดดากสีทาคาอนาคาอารหรัน ทุกระดับนี้ชานโลกีถ้าทรงตัวลาบจะมากถ้ายิ่งเป็นพระอริยเจ้าก็มีลาบมากขึ้นเอาศูนดาสิกธาคาอันาคาจะรวยขึ้นตามลำดับถ้าถึงอรหันต์ก็รวยใหญ่รวยตรงไหนรวยที่มันตัดโลภะความโลภทรงชานโลกีจิตระงับความโลภ เป็นบระสูทดาบันจิตเริ่มตัดความโลภไม่ใช่นะครับเฉยๆเริ่มตัดถึงสกิทาคาม,มีตัดความโลภมากขึ้นถึงอนนาคาม,มีตัดความโลภเกือบหมดถึงอรหันต์ความโลภไม่เหลืออยู่ในใจเมื่อความโลภมันหมดไปลาบมันก็เกิด พระอารียเจ้าอยู่ที่ไหนอยู่ในป่าในดงมันก็เป็นวัดแล้วก็คงจะไม่ใช่วัดโกรงเกรงจะเป็นวัดที่เต็มไปด้วยความแจ่มใสดูตัวอย่างลวงปูป่บนม,มีที่ดอยมุกคันลาก็ะไรดอยถนนที่นั่นคนเคยไปหาก่าแสนยากท่านขึ้นไปอยู่ใหม่ๆเจ็ดแปดวันจะมีคนเอาข้าวใไปกินสักครั้ง คนเต็มไปได้วยความคับแคบของใจแต่ในระยะตน้นระยะหลังนี่กลับมาใหม่เมื่อจิตด,ดีแล้วเพียงแค่สองปีวัดก็มีราคาเป็นล้านคนนั้นก็อยากไปสร้างให้คนนี้ก็อยากไปสร้างให้แต่ว,ว่าท่านจะเป็นพระอริยเจ้าหรือไม่นี่ผมไม่ผมไม่ทราบ แต่เวลาคุยกับท่านท่านก็คุยเยอ่ขอเดียวคือตัดสกายทิิเนี่อันนี้ท่านหลายหลายจจเพื่อเห็นว่าจิตถ้าบริสุทธิ์มากเพียงใดลาบสักการะมันก็เกิดมากเพียงนั้นเมื่อลาบสักการะเกิดก็จงอย่าไปคิดว่าทุกคนท่านจะติดลาบสักการะความจริงเปล่าเพราะใจถ้าไม่ติดตอนนี้เราจะต้องคิด อันดับแรกเราก็ไปจับจุดตัดกรรมราคะเาเสียก่อนเห็นว่ามันเป็นไม่เป็นประโยชน์นี่ผมพูดจนะเริ่มปฏิบัติครั้งแรกนะครับแล้วต่อมาก็มองดูทร,รัพย์สินนั่นหลายว่าคนที่แบกทรัพย์สินนั่นหลายมากเท่าไหร่ก็ตามที่เขาก็ตายมีทรับมากก็ตายมีทรัพย์น้อยก,ก็ตายจนก็ตายรวยก็ตาย ในจิตใจจะไปนั่งมัวเมาอยู่ในทรัพย์สินเพื่ออะไรทรัพย์มีดีมีประโยชน์ได้ทรัพย์มากเท่าไรทําทรัพย์นั้นให้เป็นสาธารณประโยชน์ให้มากขึ้นจงอย่าจิตเข้าไปติดในทรัพย์เป็นแต่เพียงว่ารับมาแล้วเพื่อทําประโยชน์ใหญ่ให้เป็นสาธารณะให้มากขึ้นใหญ่ไม่เกาะต่อมาในาของความโกรธ ราก็มานั่งดูสก,กายญาติพิเราโกรธเราอยากจะฆ่ากายของเขาเราอยากจะบดทุีร่างกายของเขาให้ร่างกายในเขาเองเขาก็ทรงตัวไม่ได้เขาห้ามความแก่มไม่ได้เขาห้ามความป่วยไม่ได้เขาห้ามความตายไม่ได้นี่นจะไปะนั่งโกรธร่างกายของเขาได้เรื่องอะไร ยาพระทุสรายเขามันก็สร้างความชั่วให้แก่เราเราไม่ต้องไปทรมานเขาเขาก็ทุกเราไม่ต้องฆ่าเขาเขาก็ตายยกล้อมันไปไม่ดีกว่าหรือเขาชั่วเลยเขาชั่วไปแต่ผู้เดียวเขาด่าเราเราไม่ด่าเขาเขาเลวคนเดียวเขาแกล้งเราเราไม่แกล้งเขาเขาเลวคนเดียวเราไม่เลวทำอารมณ์จิตให้เป็นสุข ขึ้นว่านั่งเขาเว้นท่าของกิเลสและดันหาสำหรับโมหะความหลงตัวนี้เป็นตัวสำคัญอันดับแรกเราก็มาแตกความหลงมันนั่งมองร่างกายเรานั่งมองร่างกายเขาผู้คนอื่นมองดูความสกปรกของร่างกายมองดูความเสื่อมไปของร่างกาย ถ้าดูการเดินเข้าไปหาทางสลายตัวของร่างกายมองดูร่างกายที่มันใช้เราคือจิตที่แสวงหาอาหารมาให้มันกินแล้วมันก็ถ่ายถ่ายแล้วมันก็กินถ้าดูว่ามันก็สุดลมลงประตูวันมันดีแล้วมันชั่วแสดงว่าร่างกายนี้มันชั่วเราควรจะมีร่างกายต่อไปไหมก็เชื่อว่าเราไม่ควรจะมี ถ้าเราจะไม่มีร่างกายต่อไปเราจะทำยังไงเราก็ต้องเป็นคนใช้ปัญญาปัญญาขอเราจะเอาอะไรมาใช้ปัญญามันมีอยู่แล้วแต่เหตุที่จะต้องใช้ต้องใช้ตามแนวที่องค์สมเด็จพระบทธิีแก้วทรงแนะนำนั่นก็คือพิจารณาคำสอนขององสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่ต้นจนอวสาน ในที่สุดองสมเด็จพระวิชิตมานว่าเราสามารถเข้าใจในอริยสัจด้วยปัญญาเราเป็นอรหันต์อริยสัจมองเห็นทุกข์ของคนต้องตนเองทุกข์ของคนอื่นทุกข์ขอสัตว์โลกทั้งหมดทุกมาจากไหนมาจากตัณหาตัณหาคืออะไรคือความอยาก เราจะตัดตัณหาเราตัดตรงไหนตัดที่ศีลสมาธิปัญญาอันนี้เป็นคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพมขอกกล่าวโดยย่อเราก็ท่งศีลสมาธิปัญญาให้ครบถ้วนเมื่อศีลสมาธิปัญญาครบถ้วนจิตทรงตัวดีอันดับแรกเป็นฌานโลกีต่อมาก็มันนั่งดูว่าพระโสดาบันทรงอะไร ประโสดาบันทรงอธิศีนและไม่คล้องในกายเราเป็นพระโสดาบันอน,นาคามมีมีอะไรสกิทาคามมีผมไม่พูดอน,นาคามมีคือตัดก,กามไชันทะโดยใช้กายยาตาสติอสุภกักัมมังกมมฐานและเซกายาทิฏฐิควบก,กันกายยาตายาทิฏฐิ เห็นมร่างกายเป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอนอสุภกรรมฐานเห็นมร่างกายสกปรกสกายดทิทติไอ้สิ่งที่มันสกปรกอย่างนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราใสา่มันพอใจมันทําไมสําหรับความสวยงามในร่างกายมันเป็นความสกปรกร่างกายเราเราก็ไม่พอใจร่างกายเขาเขาก็ไม่พอใจเราก็ไม่พอใจ เป็นอันว่าไม่สนใจอย่าลืมนะตรงนี้ต้องสู้กับอารมณ์ถ้าถ้าเราตัดการไม่ชั้นทะเราก็หาคนสวยถ้าชนหน้ากันเมรไรและรับหลังเขาเราเห็นว่าไม่สวยเมื่อไร่เมื่อนั้นใช้ได้จิตใจไม่ผูกพันมานดานโทสะความโกรธถ้าอนาคาตัดได้ด้วยอาศัยพรมิหารสี่กับเซกายาทิฐิควบกัน ตามที่อดิบายมาแล้วนี่ต้องใช้ปัญญานะจะไปนั่งภาวนาอยู่เฉยมันไม่ไปมองดูโทษของความโกรธและมองดูโทษอารมณ์ที่โกรธมันไม่ได้เกิดประโยชน์ตามที่กล่าวมาเมื่อถึงอนาคามีแล้วการเปอรหันเก็บเล็กเก็บน้อยเป็นของสบายสบายใช้ปัญญา ว่ารูปประชานและรูปประชานเป็นบันไดสําหรับก้าเข้าไปสู่พระนิพพานเราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้มานะการถือตัวถือตนไม่ถืออะไรกันตรงไหนถือนี่มันถือกายถือถือความเลวถือชาติแต่ควรถือฐานะถือวิชาความรู้ให้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่ทรงตัวเนี่ยไปถืออะไรกัน คนแก่สัตว์มีสภาวะเท่ากันเราจะเปถ้าเราเป็นเพื่อนกับสัตว์ได้เมื่อไรเมื่อนั้นชีว่าจิตเราจะปลดมานะได้ถ้าเรายังเห็นสัตว์ใจฉันสัตว์ขี้เื่อนเป็นที่หน้าแดงเกียดเวลานั้นที่ว่าเรายังเป็นผู้ตัดมานะไม่ได้จําให้ดีเท่านี้นะทําใจให้มันลงตัวแล้วอุดจะอารมณ์ฟุ้งซ่านนี่หมายความอารมณ์เราจับนิพานตรงหรือเปล่า โลภะความโลภมีในจิตหรือเปล่าราคะความกำหนัดยินดีมีในอารมณ์หรือเปล่าโทสะพยาบาทความโกรธมีในใจหรือเปล่าจิตเรายังนึกถึงถือว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเราหรือเปล่าถ้ายังมีอยู่ยังตัดไม่ได้อารมณ์ต้องเบาในสิ่งทางหลายเหล่านี้ทั้งหมดจิตกำหนดเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้ที่ว่าตัดอทัทจจะค,คืออารมณ์ฟุ้งซ่านได้ แล้วก็อวิชามันไม่มีอะไรอวิชานี่แปลว่าไม่รู้เหลือนิดเดียวอวิชาที่อารมณ์จิตคิดว่าการทรงเป็นพระอนาคาม,มีอย่างดีเกิดเป็นเทวดาห,หรือพรมกหมดกันอย่างนี้เราตัดทิ้งมันไปตั้งใจเฉพาะพริพนิพานเป็นอารมณ์พอจิตเข้าถึงอรหัตตผลจิตใจของเราจะมีความอาการความเบา ไม่มีความรู้สึกหนักในกรณีทั้งปวงจะมีอารมณ์โปร่งมีใจเป็นสุขเขาจะมาในด้านไหนกามาชันถ้ามาก็เหลวโลภะความโลภเขาจะนำมาก็เหลวโทสะความโกรธไม่ย,ยั่วย้าก็เหลวโมหะเขามาย,ยั่วเพียงใดก็เหลวใจเราไม่ติดอารมณ์มันสบาย ถ้าคล้ายกับว่ามือไม่เกาะอะไรทั้งหมดจิตมันโปร่งมีอารมณ์เป็นสุขเห็นคนสวยก็เหมือนกับเห็นเปรตเห็นทรัพย์สินทั้งหลายก็เห็นก็เหมือนเห็นก้อนดินเหนียวเห็นบุคคลทําให้โกรธเราก็ได้ก็เราเห็นคนบ้าเห็นร่างกายกายยาทรัพย์สินทั้งหลายเห็นมถุทีลเหมือนไร้ค่าจิตใจเป็นสุขอารมณ์โปร่งเท่านี้ระบรบดาท่านทั้งหลาย เป็นในการที่การปฏิบัติตนให้เข้าถึงอรรตผลผมพูดมานะ้ะมันยาวเกินไปแต่ความจริงการปฏิบัติเขาปฏิบัติกันแบบนี้เขารัดลัด,ลดประเดี๋ยวก็ถึงอนจารยนท่านหลายมองดูเวลาแต่ความจริงเรื่องนี้เราย้ำกันมาเป็นปีเห็นว่าเท่านี้ก็ขอเวลาก็หมดเส็นแล้วก็ขอมุยุติว่าแต่เพียงเท่านี้สําหรับด้าน,นอนุสติห้าเบรกรัน ที่เริ่มต้นโดยประสงคดาม,มันก็ขอจบไไเพียงเทาง่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ท่านทั้งหลายตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกอยู่อนใน,ในยาบทที่ท่านต้องการจึงกว่าจะถึงเวลานั้นที่นว่าสมควรสวัสดี